สำหรับวันนี้เราจะมาแนะนำการใช้งานฟังก์ชัน MLM Mixing Line Measurement นะครับ หรือว่าการวัดระยะรอบแปลงกันนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ เข้าไปที่ Collect นะครับ แล้วก็ MLM นะครับ จากนั้นเนี่ยให้เราดูที่บรรทัดบนก่อนนะครับ ตรง Start BD นะครับ Start BD อันนี้คือจะเป็นการตรึงจุดเริ่มต้นของเรานะครับ ว่าให้เราเริ่มจากตรงไหนนะครับ ให้เรากดเครื่องหมายบวกมานะครับ แล้วก็ดูว่าเราอยากได้จุดเริ่มต้นเนี่ยแบบไหน คอคือจุดเริ่มต้นเนี่ยเรามีจุดอยู่แล้วนะครับ new ก็คือกรอกจุดใหม่นะครับ input คือบอก nez มัน หรือว่าถ้าเราไม่สนใจเนี่ยเราจะ measure เลยก็ได้นะครับ สมมุติว่าผมเลือก measure เลยนะครับ แล้วก็เราเล็งไปที่จุดเริ่มต้นของเรา นะครับ แล้วเราก็กด measure นะครับ measure เสร็จปุ๊บเราก็กดโอเคได้นะครับ แล้วให้เราเล็งไปที่จุดที่2นะครับ จากนั้นกด measure นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ข้อความที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็น HD VD SD นะครับ หรือก็คือระยะราบระยะดิ่ง แล้วก็ระยะ slope นะครับ จากจุดแรกไปจุดที่2นะครับ แล้วก็ azimuth ก็คือมุม azimuth จากจุด1ไปหาจุด2นะครับ ก็เป็นกี่องศาว่าไปนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะเปลี่ยนจุดสตาร์ทนะครับ เราก็แค่ตรงนี้นะครับ เลือกเข้ามาใหม่ แล้วเราก็ กดเลือกจุดนะครับ หรือว่า เราจะ กรอกจุดเข้าไปใหม่อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็มีเท่านี้นะครับสำหรับฟังก์ชัน MLM หรือวัดระยะรอบแปลงนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ